ครับเดินทาง 1 เดือนกลับมาถึงเปรูเมื่อคืนนะครับ ค่อนข้างจะเหนื่อยพอสมควรเป็นครั้งแรกที่ รู้สึกเหนื่อยในการเดินทางนะครับ ก็ แต่ละไฟลต์ประมาณ 12 ชั่วโมง มาถึงที่เปรู เกือบ 2 ทุ่ม ก็ใช้เวลานิดหน่อยในการเคลียร์เข้ามาในประเทศนะครับ คนก็ยังไม่มากแต่ว่าถ้าเทียบกับ หลายประเทศนะครับ อย่างยกตัวอย่างอย่างที่ เนเธอร์แลนด์นี่คึกคักมากที่อัมสเตอร์ดัมนะครับ สนามบินถือว่าเป็นปกติเรียบร้อยแล้วนะหลายประเทศก็ ตอนนี้เริ่มเปิดเต็มที่นะครับ ส่วนประเทศที่ยังไม่เปิดก็คงอยู่ในช่วงที่การ พิจารณาว่าสถานการณ์เป็นยังไง หากดีขึ้นคงได้มีโอกาสเปิดนะครับ ไปเมืองไทยก็ได้ทำ หลายอย่างที่ต้องการนะฮะเรียกว่าครบ อย่างที่ต้องการทีเดียว นะเวลา 1 เดือนเร็วมากนะครับ สำหรับน้องๆที่ติดตามผมนะฮะก็ได้ทราบว่าบางท่าน สอบเข้ากระทรวงการต่างประเทศได้ก็ดีใจด้วยนะครับขอต้อนรับนะครับสำหรับท่านที่สนใจที่จะเป็นนักการทูตก็ อยากจะขออวยพรนะฮะว่า โอกาสยังมีอยู่นะครับ แล้ว ทุ่มเทนะครับวันหนึ่งโอกาสก็จะเป็นของเรารวมถึง ในสาขาวิชาชีพอื่นด้วยนะครับไม่จำเป็นต้องเป็น ที่กระทรวงการต่างประเทศก็ได้นะครับเพราะผมคิดว่า โลกนี้กว้างใหญ่ไพศาลทีเดียวนะครับทำอะไร ที่มีประโยชน์สำหรับตัวเอง ครอบครัว สังคมก็จะเป็นประโยชน์สำหรับประเทศชาติได้เช่นกันนะครับ